สวัสดีครับ กระผมชยาบุญญานุภาพ สหกรณ์จังหวัดนนทบุรีครับ สวัสดีครับคุณครูครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของหลักการสหกรณ์ครับ หลักการสหกรณ์ก็เป็นแนวทางที่สหกรณ์ใช้ยึดใช้ปฏิบัติเพื่อให้เห็นคุณค่า และก็ให้เกิดผลในรูปธรรม ในหลักการสหกรณ์นั้น มีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดประการหรือเจ็ดข้อ ทั้งเจ็ดข้อเนี่ยจะเรียงร้อยกันไปเป็นกระบวน ซึ่งแต่ละข้อก็มีแนวทางอันสำคัญที่เราจะต้องทำการเข้าใจ แล้วก็ศึกษากันครับ เริ่มที่หลักสหกรณ์ข้อที่หนึ่ง ในหลักการสหกรณ์ข้อที่หนึ่งคือเป็นการให้สมาชิกสมัครใจเข้าสมัครใจออกหรือ และเปิดกว้างนะครับและเปิดกว้าง ตรงนี้ท่านที่เป็นสมาชิกสหกรณ์นั้นทุกคนถ้าสมัครใจเข้าก็จะมีความร่วมมือค่อนข้างสูงแต่ถ้าหากว่าถูกบังคับถูกข่มขู่หรือการที่ ไม่มีอิสรภาพในการเข้ามาก็จะเกิดการกดดันแล้วเกิดการต่อต้านฉะนั้นหลักประเด็นสำคัญในสหกรณ์คือหนึ่ง สหกรณ์ให้ความสำคัญต่อคำว่าคน คนที่เข้ามาต้องเกิดความสมัครใจ แต่ละคนนั้นจะต้องทราบถึงบทบาทของตนเองอย่างดีว่าเมื่อเข้ามาเป็นสหกรณ์แล้วบทบาทของตนนั้นต้องทำอย่างไรบ้างครับ ประเด็นสำคัญในหลักการข้อที่หนึ่ง อีกประการคือเรื่องของความเปิดใจกว้างที่จะรับบุคคลต่างๆเข้ามาเราไม่มีการกีดกันนะครับว่าใครจะต่างเพศต่างต่างวัยอย่างไรสามารถอยู่ในสหกรณ์เดียวกันได้จะไม่กีดกันในเรื่องของเชื้อชาตินะครับไม่กีดกันในเรื่องของศาสนา จะศรัทธาในศาสนาใดก็แล้วแต่อยู่ในสังคมสหกรณ์ถือว่าอยู่ในสังคมเดียวกันเป็นสังคมเดียวครับใครจะนับถือพรรคการเมืองอย่างไรศรัทธาพรรคการเมืองใดก็แล้วแต่อยู่ในสหกรณ์เดียวกันได้ครับไม่มีความแตกต่างขอเพียงอย่างเดียว บุคคลที่เข้ามาอยู่ในสหกรณ์นั้นต้องเต็มใจรับผิดชอบในฐานะสมาชิก สิ่งใดที่ก่อให้เกิด สิ่งดีงามเราต้องร่วมมือกันสิ่งใดที่ทำให้ต้อง ต้องขจัดปัดเป่าเราก็ต้องร่วมมือกันไปนะครับ นั่นคือหลักการข้อที่หนึ่ง หลักการข้อที่สองครับ คือการควบคุมสมาชิกโดยหลักประชาธิปไตย คำว่าประชาธิปไตยเนี่ยหลายคนอาจจะแปลความไปได้เยอะนะครับ ให้สั้นๆง่ายๆครับว่า คำว่าประชามาจากประชาชน ธิปไตยหมายถึงการตัดสินใจ ดังนั้นประชาธิปไตยหมายถึงการตัดสินใจโดยประชาชน หรือการตัดสินใจด้วยเสียงข้างมาก หรือเสียงข้างมากเป็นใหญ่ เหล่านี้เป็นความหมายของคำว่าประชาธิปไตยทั้งสิ้น ในสหกรณ์นี้จะยึดหลักของประชาธิปไตยเป็นหลักครับ ดังนั้นในสหกรณ์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกเสียงในฐานะส่วนบุคคล ทุกคนมีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน หนึ่งคนหนึ่งเสียง ฉะนั้นใครก็แล้วแต่จะถือหุ้นมากอย่างไร แต่เมื่อถึงเวลาออกเสียงในสหกรณ์ ก็ได้เพียงเสียงเดียว ซึ่งจะแตกต่างจากบริษัททั่วไป ในบริษัทต่างๆนั้น การออกเสียงจะเป็นไปตามจำนวนหุ้นแต่ในสหกรณ์นั้นการออกเสียงเป็นไปตามบุคคล ฉะนั้นจะสอดคล้องกับหลักการสหกรณ์ข้อที่หนึ่งที่สหกรณ์นั้นให้ความสำคัญกับคำว่าคน มาในข้อสองคนนั้นยึดหลักควบคุมโดยประชาธิปไตย ทุกคนออกเสียงเท่ากัน สำหรับหลักการสหกรณ์ข้อที่สามการมีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจโดยสมาชิก ผมย้อนกลับไปข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งนั้นให้ความสำคัญในเรื่องของคนสมัครเข้าสมัครออกเปิดใจกว้างยอมรับในทุกสิ่ง คนมาอยู่รวมกันหลักการข้อที่สอง ต้องควบคุมโดยหลักประชาธิปไตย ใช้อำนาจเสียงข้างมากในการตัดสินใจหนึ่งคนหนึ่งเสียง หลักการข้อที่สามครับสหกรณ์จะประสบความสำเร็จได้หรือไม่ สำคัญอยู่ที่สหกรณ์นั้นต้องรู้จักการรวมทุน สมาชิกทุกคนเมื่อเข้ามาแล้วจะต้องแสดงฐานะความรับผิดชอบโดยการ ร่วมกันถือหุ้น เมื่อท่านถือหุ้นก็จะได้เป็นเจ้าของสหกรณ์ได้เป็นเจ้าของสหกรณ์ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการบริการจากสหกรณ์ สิทธิและหน้าที่ก็ย่อมเกิดขึ้น ในหลักการสหกรณ์ข้อที่สามนี้เราพยายามที่จะให้สมาชิกทุกคนนะครับมีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจ นั่นคือหนึ่งถือหุ้นสอง สิ่งที่สหกรณ์นั้นยึดถือหรือเป็นเอกลักษณ์เลยคือ สมาชิกเป็นเจ้าของ สมาชิกถูกเลือกตั้งเป็นผู้บริหาร ลูกค้าก็คือสมาชิก ดังนั้นเจ้าของผู้บริหารลูกค้า จึงเป็นสมาชิกเป็นบุคคลคนเดียวกันครับธุรกิจของสหกรณ์นั้นจึงแตกต่างเป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากธุรกิจอื่น เมื่อสมาชิกทุกคนรวมทุนกันในสหกรณ์แล้วสหกรณ์นำเงินนั้นไปดำเนินธุรกรรมใดๆก็แล้วแต่ ส่วนเหลื่อมหรือส่วนเกินที่เกิดขึ้น เราจะไม่เรียกว่ากำไรนะครับเราจะเรียกว่าส่วนเหลื่อมหรือส่วนเกิน ในส่วนเกินเหล่านี้เราจะนำมา จัดสรรคืนให้กับสมาชิกผู้เป็นเจ้าของ โดยทางกฎหมายสหกรณ์นั้นบอกไว้ว่า เราต้องจัดสรรเป็นเงินสำรองก่อน จากเงินสำรองเราก็มาจัดสรรเป็นเงินบำรุงสันนิบาตสหกรณ์ซึ่งเป็นองค์กรสูงสุด จากนั้นเราก็จะนำมาเป็นเงินปันผล จัดสรรเป็นเงินเฉลี่ยคืน นะครับแล้วก็สะสมเป็นทุนต่างๆสิ่งเหล่านี้ครับประโยชน์ทั้งหมดก็เกิดจากสมาชิก ท่านจะสังเกตเห็นนะครับว่า เมื่อสมาชิกเข้ามาถือหุ้น เท่ากับเป็นการลงทุน สมาชิกมาทำธุรกรรม ใดๆก็แล้วแต่กับสหกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำเงินมาฝาก ในเรื่องของการกู้เงิน ในเรื่องของการซื้อสินค้าในสหกรณ์ หรือแม้จะเอาผลผลิตมาขาย หรือจะทำกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่ ในการทำธุรกิจก็มีส่วนเหลื่อมหรือส่วนเกินเกิดขึ้น นะครับที่เราเข้าใจในเรื่องของกำไรนั่นแหละ นะครับสิ่งเหล่านั้นเมื่อได้แล้วก็นำมาจัดสรรผลประโยชน์ต่างๆนั้นแบ่งปันไปสู่สมาชิกนะครับ ตรงนี้ สหกรณ์ต่างๆก็จะมีความคิดที่แตกต่างกัน หลายสหกรณ์จะสะสมเป็นทุนคือทุนสำรองมาก หลายสหกรณ์จัดสรรเป็นส่วนของ เงินคืนให้กับสมาชิกมาก ในรูปของเงินปันผลเงินเฉลี่ยคืน หลายสหกรณ์ก็แบ่งให้เท่าๆกัน นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่สิ่งเหล่านี้อยู่ที่สถานการณ์ของแต่ละสหกรณ์ นะครับสาระสำคัญของหลักการสหกรณ์ข้อที่สามคือ นะครับทุกคนมีส่วนร่วมในการลงทุน ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำธุรกิจ ทุกคนมีส่วนร่วมในการแบ่งปัน ส่วนเหลื่อมที่เกิดขึ้น สำหรับหลักการข้อที่สี่คือการปกครองตนเอง และความเป็นอิสระ คณะกรรมการบริหารของสหกรณ์นั้นถูกเลือกตั้งมาโดยสมาชิกในที่ประชุมใหญ่ คณะกรรมการบริหารนั้นถือว่าเป็นตัวแทนครับสหกรณ์นี้เราหมายถึงว่าเป็นนิติบุคคล คณะกรรมการสหกรณ์ก็คือผู้แทน ของนิติบุคคล ในการที่จะทำ นิติกรรม ใดๆกับบุคคลภายนอกในการที่จะบริหาร กิจการของสหกรณ์ตามวัตถุประสงค์หรือเจตจำนงของที่ประชุมใหญ่ ฉะนั้นคณะกรรมการสหกรณ์จะ ต้องเป็นอิสระไม่ ถูกครอบงำใดๆจาก ทางการเมือง ถูกครอบงำใดๆจากองค์กรต่างๆยกตัวอย่างเช่น ถ้าสหกรณ์ต้องไปกู้ หรือไปขอใช้เงินทุนจากแหล่งเงินทุนใดก็แล้วแต่ ในเงื่อนไขของสัญญาจะต้องไม่มีกำหนดไว้ว่าสหกรณ์นั้นต้องปฏิบัติตาม ในข้อใดข้อหนึ่งอันทำให้สหกรณ์นั้นขาดความเป็นอิสระในการตัดสินใจ ฉะนั้นพูดง่ายๆว่าตัดสินใจเองโดยที่สัญญานั้นต้องไม่ผูกพันว่าถ้าการตัดสินใจใดๆนั้นต้องขึ้นอยู่กับเจ้าของหรือแหล่งเงินทุนภายนอกซึ่งโดยปกติแล้วการกู้เงินจากภายนอกก็มักจะมีเงื่อนไขเหล่านี้เข้ามาครอบคลุมรูปนี้นะครับและในสหกรณ์เราจะตัดสินใจโดยอิสระไม่มีการ ไม่มีการใช้อำนาจใดๆนั้นเข้ามาดำเนินการครับ ความเป็นอิสระก็คือการที่เราทำนิติกรรมใดๆนะครับต้องไม่ มีข้อตกลงใดๆนั้นเข้ามาเป็นเงื่อนไขในการบังคับทำให้เรานั้นขาดการตัดสินใจไป ครับ หลักการข้อที่ห้าคือการศึกษาการให้การศึกษาอบรม และสารสนเทศ ในหลักการข้อนี้นะครับเป็นหัวใจสำคัญมากของกระบวนการสหกรณ์เนื่องจากว่าในสหกรณ์นั้นเราสอนให้คน ให้คนมีความรู้ ให้คนมีความสามารถ ให้คนพัฒนาศักยภาพของตนเพื่อจะแข่งขันเพื่อจะปกป้องสหกรณ์โดยหลักการ ของการเกิดสหกรณ์สหกรณ์คือการรวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือตนเองช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อาจจะเกิดจากการรวมกันของผู้ที่มี ความด้อยในหลายสิ่ง ด้อยด้อยด้วยอำนาจเงินด้อยด้วยภูมิปัญญาแล้วแต่ เมื่อมารวมกันแล้วก็จะเกิดพลัง นะครับ ฉะนั้นในการให้การศึกษาอบรมนั้นเป็นสิ่งสำคัญ สมาชิกต้องได้รับการฝึกอบรม ให้รู้ถึงสิทธิหน้าที่ และ ความรับผิดชอบในฐานะของสมาชิก คณะกรรมการ จริงอยู่ครับเป็นสมาชิก เป็นผู้แทนสมาชิก ได้รับเลือกจากที่ประชุมใหญ่ คณะกรรมการต้องรู้หลักการบริหารกิจการ ไม่ว่าจะเป็นหลักธรรมาภิบาล หลักการบริหารการจัดการ ยุคใหม่ต่างๆสิ่งเหล่านี้คณะกรรมการต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจในหลักการสหกรณ์ทั้งเจ็ดอย่างดี มิฉะนั้นแล้ว การดำเนินงานต่างๆก็จะเกิดการผิดพลาด ผิดจากวัตถุประสงค์ แล้วก็อาจจะทำความเสียหายเกิดขึ้นได้ สิ่งเหล่านี้แก้ได้โดยการพัฒนาองค์ความรู้ครับ ในหลักการข้อที่ห้าจึงบอกให้สหกรณ์นั้นต้องพัฒนาบุคคลในสหกรณ์ อีกประการหนึ่งก็คือผู้ของกลุ่มของฝ่ายจัดการและเจ้าหน้าที่สิ่งเหล่านี้เขาต้องเข้าใจหลักเรื่องการบริหารการจัดการเรื่องเรื่องต่างๆที่จะทำให้บริการนั้นเกิดความเป็นเลิศ นอกจากนั้นสหกรณ์ควรพึงให้ข่าวสาร ข่าวสารอันสำคัญแก่สมาชิก ข่าวสารอันสำคัญแก่ประชาชนทั่วไป เพื่อเข้าใจบทบาทของสหกรณ์ เพื่อให้ ประชาชนทั่วไปนั้น มีส่วนร่วม ท้ายสุดก็สมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์องค์กรของสหกรณ์ก็จะเกิดความมั่นคง ทุกคนจะเห็นประโยชน์แล้วก็จะให้การสนับสนุนไม่มีการต่อต้าน ดังนั้นในหลักการข้อที่ห้าเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญมากครับถ้าหากว่าสมาชิกสหกรณ์คณะกรรมการสหกรณ์ฝ่ายเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์ มีองค์ความรู้อย่างถูกต้อง และดำเนินการตามหลักการสหกรณ์อย่างถูกต้องก็จะทำให้สหกรณ์เกิดความเจริญครับ หลักการข้อที่หก คือการร่วมมือกันระหว่างสหกรณ์ เรื่องนี้ก็เป็นความสำคัญใน ถือว่าเป็นการ สำคัญในระดับก้าวหน้าสหกรณ์ที่รวมตัวกันเราจะมีสหกรณ์ที่รวมกันในระดับประถม คือสหกรณ์ที่ อยู่ในระดับอำเภอด้วยกันประเภทเดียวกันรวมตัวกันตั้งเป็นชุมนุมสหกรณ์ในระดับจังหวัดอันนี้เราเรียกว่าสหกรณ์ขั้นประถม เป็นการรวมตัวกันในแนวราบส่วนสหกรณ์ที่ สูงขึ้นมาอีกก็จะเรียกว่าเป็นการรวมตัวกันในแนวตั้งคือรวมตัวกันระหว่างชุมนุม ของแต่ละจังหวัดรวมตัวกันเป็นชุมนุมในระดับประเทศหรืออาจจะเป็นระดับนานาชาติ ตรงนี้เป็นการให้ความร่วมมือกันในระดับที่สูงขึ้นเพื่อพัฒนาล่ะพัฒนาความเข้มแข็งเข้มแข็งของกระบวนการสหกรณ์ ให้สหกรณ์ระดับท้องถิ่นเชื่อมโยงในระดับชาติและก้าวสู่ในระบบสากล ดังนั้น ความร่วมมือของสหกรณ์ทั้งหมดไม่แยกประเภท ท่านคงได้ทราบแล้วนะครับว่า สหกรณ์มีทั้งหมดเจ็ดประเภท นะครับแต่ละประเภทนั้น เป็นอิสระต่อกัน แต่ สามารถรวมกันเป็นชุมนุมได้เพื่อให้พลังของสหกรณ์นั้นเกิดความยิ่งใหญ่ณตรงนี้เราอาจจะยึดเอาหลักเศรษฐศาสตร์ที่ว่าด้วยการประหยัดต่อขนาดมาใช้ในการอธิบายก็ได้ การรวมกันก่อให้เกิดอำนาจก่อให้เกิดพลัง สิ่งเหล่านี้ อยู่ในทฤษฎีที่จะสนับสนุนให้หลักการข้อที่หกเนี่ยประสบความสำเร็จ ฉะนั้นสหกรณ์ต้องร่วมมือกันครับสุดท้ายหลักการสหกรณ์ข้อที่เจ็ดหลักการข้อนี้เป็นการเอื้ออาทรต่อชุมชน อันหมายความว่า จากหลักการข้อที่หนึ่งเรายอมรับในเรื่องของคน คนมีอิสระเสรี คนสามารถแสดงออกและควบคุมกันโดยใช้เสียงข้างมากทุกคนเป็นผู้บริหารทุกคนเป็นลูกค้าร่วมในการบริหารเราก็ยึดหลักของความเป็นอิสระเสรีไม่มีใครครอบงำ เราสร้างพลังความยิ่งใหญ่โดยการรวมตัวกัน และเมื่อสหกรณ์ จำเริญมาถึงระดับหนึ่ง จำเป็นที่สหกรณ์จะต้องพัฒนาชุมชน จำเป็นที่ต้องพัฒนาสังคม เป็นการเอื้ออาทรต่อชุมชนที่สหกรณ์ยื่นที่สหกรณ์ตั้งอยู่ ให้เกิดความรู้สึกว่าสหกรณ์ไม่ใช่องค์กรที่เอาเปรียบ แต่เป็นองค์กรที่เพื่อสังคม สหกรณ์เจริญสหกรณ์สนับสนุนชุมชนชุมชนเจริญชุมชนได้ประโยชน์บุคคลในชุมชนก็จะสมัครเข้าเป็นสมาชิกสหกรณ์ สหกรณ์ก็เจริญเติบโตต่อไป ดังนั้นในหลักการข้อที่เจ็ด สหกรณ์ต้องจัดสรรกำไรสุทธิไว้เพื่อสวัสดิการสังคมจัดสรรกำไรสุทธิไว้เพื่อสวัสดิการแก่สมาชิกสหกรณ์สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดจาก หลักการสหกรณ์ที่สามคือนำเอาส่วนเหลื่อมที่ได้นั้นมาจัดสรรเป็นทุน ที่ผมเล่ามาทั้งหมด เป็นเรื่องของหลักการสหกรณ์เจ็ดประการ อย่างง่ายๆพอที่อาจารย์จะสามารถ ครูบาอาจารย์เนี่ยสามารถจะนำไปสอนให้กับเด็กนักเรียน นะครับแต่หากจะเรียนกันให้ลึก ลงไปกว่านี้ จะต้องศึกษาให้ละเอียดว่า หลักประเด็นสำคัญแต่ละข้อนั้นแตกแขนงย่อยออกออกไปอีกอะไรบ้าง เหล่านั้นคงไม่ได้อาจจะได้พูดคุยกับ ท่านคุณครูทั้งหลาย ก็คงจะนำแต่เพียงแก่นอันสำคัญมา ผมขออนุญาตทบทวนนะครับ หลักการข้อที่หนึ่ง เราเน้นที่คน ครับ ให้คนทุกคน สมัครใจเข้า ให้คนทุกคนเปิดใจยอมรับซึ่งกันและกัน หลักการข้อที่สอง ทุกคนเมื่อมาอยู่รวมกัน เราจะใช้หลักของเสียงข้างมากในการควบคุม ใช้หลักประชาธิปไตยครับ คนมาอยู่รวมกันสหกรณ์เป็นธุรกิจ เราก็จะสนับสนุนธุรกิจเพราะทุกคนเป็นเจ้าของร่วม ทุกเป็นลูกเป็นลูกค้าร่วม ทุกคนเป็นผู้บริหารร่วม ร่วมกันคิดร่วมกันทำประโยชน์ทุกคน ได้รวมกันครับ หลักการข้อที่สี่ ฝ่ายบริหารจะต้องเป็นอิสระไม่ถูกครอบงำ หลักการข้อที่ห้าครับ เราต้องให้การศึกษาอบรม นะครับพัฒนาคนให้มีความรู้ หลักการข้อที่หกครับ สหกรณ์ทุกคน สหกรณ์ทั้งเหล่าคน และเหล่าสหกรณ์ต้องร่วมมือกันครับ เพื่อให้เกิดพลังอันยิ่งใหญ่ มีอำนาจการต่อรองสูง สุดท้ายข้อที่เจ็ดครับ จะต้องจัดสรรกำไรสุทธิ ไว้เป็นทุนเพื่อสวัสดิการแก่สมาชิกแก่ชุมชน เพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่าสหกรณ์นั้นทำธุรกิจเพื่อสังคม ไม่ทำธุรกิจเพื่อส่วนรวมไม่ได้เอากำไรที่เกิดขึ้นหรือส่วนรวมที่เกิดขึ้นมาแบ่งปันกัน แต่เราพยายามที่จะให้ทุกคนนั้นได้ประโยชน์จากกระบวนการสหกรณ์ สิ่งเหล่านี้คือหลักการสหกรณ์ทั้งเจ็ดข้อครับ